วันนี้ผมมีข่าวดีที่อยากเล่ามากที่สุดในรอบหลายเดือนเลยครับ ข่าวนี้เกี่ยวกับชั้นบรรยากาศโลก เกี่ยวกับรังสี ยู วี ที่เคยเป็นภัย และเกี่ยวกับสิ่งที่เราทุกคนเคยร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูโลก ผมแซค ธนินวัฒน์ สามร้อยหกสิบ องศา ขอหยิบยกรายงานขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก หรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ที่เพิ่งรายงานออกมาว่า หลุมโอโซนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีขนาดเล็กลงกว่าหลายปีที่ผ่านมามาก ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นก็คือชั้นโอโซนของโลกกำลังฟื้นคืนกลับมาแล้วจริงๆครับ รายงานนี้ถูกเผยแพร่ขึ้นมาอย่างตั้งใจในวันที่ สิบหก กันยายน วันโอโซนโลก และวันครบรอบ สี่สิบ ปี อนุสัญญากรุงเวียนนา ซึ่งเคยเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระดับโลกในการปกป้องชั้นโอโซน แต่ก่อนที่เราจะฉลองข่าวดีนี้ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าครั้งหนึ่งหลุมโอโซนเคยสร้างวิกฤตให้โลกอย่างไร ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือช่วงพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลุมโอโซนเคยกว้างใหญ่ที่สุดถึงเกือบ สามสิบ ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าทวีปยุโรปหลายประเทศรวมกันซะอีกนะครับ ผลก็คือรังสี ยู วี บี ที่เคยถูกกรองออกไปพุ่งตรงลงมาถึงพื้นโลกเต็มๆ คนเราพบเจอมะเร็งผิวหนังเพิ่มขึ้น ต้อกระจกเพิ่มขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันถูกกดลง ระบบนิเวศเสียหายหนัก โดยเฉพาะสาหร่ายทะเลและพืชผลทางการเกษตร ซึ่งเป็นฐานของห่วงโซ่อาหาร แม้แต่ชั้นบรรยากาศเองก็เสียสมดุล ลมระดับสูงในขั้วโลกเปลี่ยนแปลง จนส่งผลกระทบต่อภูมิอากาศในหลายภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือบทเรียนจากอดีตที่โลกไม่อยากให้มีซ้ำอีกครั้ง แต่วันนี้เรื่องราวกลับกันโดยสิ้นเชิงครับ เพราะว่าพิธีสารมอนทรีออลที่ทั่วโลกลงนามร่วมกันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้ว ได้ทำให้การผลิตและการใช้สารเคมีที่ทำลายชั้นโอโซน เช่น ซี เอฟ ซี ลดลงกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และผลลัพธ์ที่เราเห็นในวันนี้คือชั้นโอโซนกำลังฟื้นตัวอย่างเป็นรูปธรรม รังสี ยู วี อันตรายลดลง สุขภาพมนุษย์และระบบนิเวศปลอดภัยขึ้น และยังมีผลดีต่อวิกฤตโลกร้อนด้วย เพราะว่าสารที่ทำลายชั้นโอโซน เช่น ซี เอฟ ซี และ เอช เอฟ ซี ไม่เพียงแต่เจาะรูโอโซน แต่ยังเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ร้ายแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์นับพันเท่า การเลิกใช้สารเหล่านี้จึงช่วยชะลอภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าพิธีสารมอนทรีออลและข้อตกลงคิกาลีอาจช่วยลดอุณหภูมิโลกได้ถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย หรือ พศ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ในอีก เจ็ดสิบห้า ปีข้างหน้า ข่าวนี้ไม่ได้เป็นแค่ความเคลื่อนไหวที่ดีของเรื่องโอโซนนะครับ แต่มันคือบทเรียนว่า เมื่อเราฟังวิทยาศาสตร์ เราก็หาทางออกได้ เมื่อเราร่วมมือกัน เราก็เยียวยาโลกได้จริง และถ้าเราทำได้กับโอโซน เราก็ต้องทำได้กับภาวะโลกร้อน แค่ต้องกล้าหยุดการใช้พลังงานฟอสซิล และลดการปล่อยมลพิษ แบบเดียวกับที่เราเคยหยุดใช้ ซี เอฟ ซี โลกไม่ได้ต้องการฮีโร่คนเดียว แต่อยากให้เราทุกคนเป็นทีมเดียวกันกับโลก วันนี้โอโซนฟื้นเพราะความร่วมมือเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน แล้วในอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า ลูกหลานเราจะได้พูดแบบนี้กับปัญหาโลกร้อนหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับการเลือกของเราวันนี้แล้วครับ ถ้าคุณเชื่อว่าข่าวสิ่งแวดล้อมควรถูกเล่ามากขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EarthStation ด้วย เพราะว่าที่ EarthStation เราจะเปลี่ยนเรื่องยากทางสิ่งแวดล้อมให้เข้าใจง่าย และเปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นพลังจริงครับ